ค่ำคืนที่ผ่านมาครับคุณโดนัลด์ทรัมป์นะการหาเสียงครั้งนี้ของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะมีหลุดนโยบายใหม่ออกมาด้วยนะครับไม่รู้หลุดปากหรือว่าจงใจหรือเพิ่งคิดได้หรืออย่างไรมีการพูดถึงประเทศที่มา surplus กับที่มีเอาใจออกห่างอเมริกาแล้วกันนะเราจะสังเกตเห็นกระแสของกลุ่ม บริก de-dollarization เนี่ยคำนี้ได้ยินบ่อยนะครับเรื่องของการปลีกตัวออกห่างนะไม่ยอมใช้เงินอเมริกานะครับนำโดย China อินเดียบราซิลรัสเซียแล้วก็เซาท์แอฟริกาห้าประเทศนี้หลักๆนะรวมถึงประเทศไทยก็มีการไปสมัครกลุ่ม บริก ด้วยนะหลายๆประเทศก็เข้าไปสมัครกลุ่ม บริก ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เอาเรียกว่าถ้าไม่ได้ค้าขายกับอเมริกานะทุกวันนี้เนี่ยเราค้าขายกับจีนเนี่ยเราก็มีการโอนเงินหยวนได้แล้วนะไม่ต้องผ่านดอลลาร์คุณโดนัลด์ทรัมป์ฮะมีการออกไปหาเสียงโอ้โหแล้วก็พูดดุเดือดมากเลยนะครับบอกว่าประเทศต่างๆที่กำลังจะเอาใจออกห่างอเมริกานะด้วยการไปใช้สกุลเงินอื่นนะแล้วก็มา de-dollarization มาด้อยค่าเงินอเมริกาอเมริกาจะตอบโต้ครับหากผมเป็นนะเป็นประธานาธิบดีได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานโยบายหนึ่งที่ผมจะทำเลยคือขึ้นภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอ้โหชิปเป่งละขึ้นภาษีนะปรับภาษี tariff เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเทศที่จ้องจะเล่นงานดอลลาร์ของอเมริกาเอาละครับนะไอ้ที่นี้ไม่ต้องพูดถึงนะห้าประเทศโดนแน่นอนนำร่องไปก่อนนะครับ China อินเดียบราซิลรัสเซียแล้วก็เซาท์แอฟริกาเพื่อนๆคิดเหมือนผมไหมนั่งคิดต่อนะฮะประเทศหนึ่งที่จะดูมีปัญหาแล้วก็ในจุดยืนอยู่พอสมควรคืออินเดียจีนเนี่ยเขาสุดโต่งมาฝั่งหนึ่งอยู่แล้วนะฮะรัสเซียเขามาฝั่งหนึ่งอยู่แล้วนะฝั่งตรงข้ามนะแต่อินเดียเนี่ยเล่นบทเหนื่อยเหมือนกันนะอยู่ตรงกลางนะฮะระหว่างอเมริกาคือสนิททั้งอเมริกาสนิททั้งรัสเซียกับจีนก็ไม่เชิงสนิทกับจีนหรอกนะมันก็มันก็มีทั้งฝั่งสนิทกับฝั่งปัญหาระหองแรงกันนะเอาเป็นว่าอินเดียเนี่ยเขาเหยียบทั้งคู่นะครับแต่ทีนี้พอมาเจอมุกนี้นะของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยผมก็น่าสนใจเหมือนกันนะก็ต้องดูว่าคุณโมดีเนี่ยถ้าเกิดคุณทำได้เป็นจริงๆเนี่ยคุณโมดีจะเอาไปในทิศทางไหนนะฮะเพราะคุณทรัมป์นี่แกก็บ้าๆบอๆด้วยนะแกกล้าทำเนี่ยนะแกขึ้นภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะก็ก็โหดนะฮะแล้วตายแล้วทุกประเทศก็จะโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เอาใจออกห่างนะไม่ใช้ดอลลาร์เนี่ยหนักนะแล้วมีประเทศที่ไปสมัครสมัครเป็นบริกเนี่ยก็เยอะนะรวมถึงประเทศไทยด้วยนะ <laughs> เป็นยังไงเพื่อนๆคิดไงกับนโยบายนี้นะครับไม่รู้ว่าทรัมป์เนี่ยหาเสียงแบบแค่หลุดปากออกมาหรือเปล่าแต่ทุกคนฮือฮากันใหญ่เลยนะบอกเอางั้นเลยนะขึ้นภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับประเทศที่กำลังจะเอาใจออกห่างจากดอลลาร์หลายคนบอกแล้วเอาใจออกห่างไปบิตคอยน์จะโดนด้วยไหมนะฮะไม่รู้อันนั้น <laughs> นะอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะขึ้นภาษีกันต่อไปส่วนตัวผมมองว่ามันไม่หมูขนาดนั้นนะนี้ส่วนตัวมองว่าไม่หมูขนาดนั้นไม่ใช่ว่าเราอยากจะแบนใครเราก็ขึ้นภาษีประเทศนั้นขึ้นอย่างเดียวขึ้นอย่างเดียวถึงเราจะเป็นมหาอำนาจโลกก็ตามแต่สุดท้ายนะผมเชื่อว่ามันจะวกกลับมาทำร้ายอเมริกาเองด้วยนะส่วนใดส่วนหนึ่งนะคุณไปขึ้นภาษีมั่วซั่วทุกๆ unit อ่ะมันต้นทุนต้นทุนประเทศคุณขึ้นกระจายเลยนะเพียงเพราะว่าเหตุผลเนี้ยนะฮะแล้วบางทีหลายประเทศเขาอาจจะไม่ได้กลับนโยบายซะทีเดียวนะคุณไปขึ้นภาษีแบบนี้ก็หลายๆเรื่องผู้ประกอบการอเมริกาก็นั่นแหละจะเดือดร้อนกันเองซะเปล่าๆอันนี้ก็ต้องประเมินผลด้วยนะไม่ใช่ดูในฝั่งเดียวก็รอดูแล้วกันว่าคุณทำทำจริงหรือเปล่าแต่ว่าประกาศออกมาแล้วนะเมื่อคืนที่ผ่านมา มาดูกันต่อนะครับนะครับมีดราม่าอีกแล้วนะครับฝั่งทรัมป์ก็มีฝั่งไบเดนก็มีนะครับไบเดนเนี่ยชูนโยบายเรื่อง student loan นะเรื่องของยกเลิกหนี้นะให้กับนักเรียนนะเป็นของขวัญอะไรประมาณนี้นะคือคุณไปกู้เงินเพื่อการศึกษาใช่ไหมแล้วก็ไป cancel นะฮะแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของก่อนหน้านี้มากมายนะว่ามันไม่แฟร์นะครับไอคนที่จบไปก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยได้เงินส่วนนี้ต้องมานั่งใช้หนี้นะฮะในขณะที่ไอรุ่นปัจจุบันได้อะไรแบบนี้มันจะมีคนได้คนไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งทางไบเดนเขาก็ไม่แคร์นะเขาก็ยักไหล่บอกมันก็แล้วแต่จังหวะนะก็ดันมาเรียนก่อนหน้าในยุคที่เขาไม่ได้เป็นประธานาธิบดีเองนี่นะฮะประมาณนั้น <laughs> นะแต่ว่าอ่ะนโยบายมันชัดเจนนะพยายามจะ cancel นะทีนี้มันมีการสื่อสารที่มันผิดพลาดกันนะครับจนทำให้เหล่ากลุ่มนักศึกษาเนี่ยเขารวมตัวกันฟ้องนะครับฟ้องสองส่วนก็คือฟ้องกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็มีฟ้องเอเจนต์ฝ่ายที่มีการออกเงินกู้ให้กับนักศึกษาด้วยนะครับฟ้องสองส่วนเพราะอะไรครับเพราะมีการสื่อสารออกมาจะให้นักศึกษาฟังว่าต่อไปนี้เอ่อ loan เนี่ยถูก cancel แล้วไม่ต้องจ่ายประมาณนี้แต่นะครับพอไปดูในบัญชีจริงๆเนี่ยยังมี statement บอกว่าต้องจ่ายกี่งวดกี่งวดอะไรเท่านี้นะครับตกลงมันยังไงกันแน่นะครับแล้วก็ทำให้นักศึกษาเนี่ยสับสนงุนงงนะครับมีการรวมตัวกันแล้วก็มาฟ้องร้องกันนะฮะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าไบเดนจะออกมาแก้ไขยังไงนะไบเดนแกก็สมัยหน้าไม่ได้ลงเนี่ยนะอาจจะต้องเป็นกามาลาแฮร์ริสเนี่ยมาอธิบายด้วยหรือเปล่านะครับว่านี่เป็นนโยบายชูโรงของแกด้วยเนี่ยบอกว่าจะ cancel นะปรากฏว่าพอไปดูในไอตัว statement ดูในแอปดูในบัญชีจริงยังต้องจ่ายนะทุกเดือนยังต้องจ่ายมีคิดดอกมีคิดอะไรอยู่ตกลงมันยังไงกันแน่สื่อสารกันไม่ชัดแล้วก็หลายคนก็บอกฉันก็อยู่ในข่ายของการได้รับยกเลิกตัว student loan นะได้รับสิทธิ์นี้นะปรากฏว่าทำไมมันมีการสื่อสารที่ผิดพลาดนะฮะอันนี้ก็มีการกระท้วงประท้วงกันต่อไปนะอันนี้มีสองฝั่ง